สวัสดีครับบ่าวเบียร์ท่าพนมครับผม ตอนนี้พ่อพอดีเบียร์ก็กำลังจะล้างนะฮะสิ่งของนะฮะเตรียมไปขายไก่ทอดนะครับ บังเอิญมากเลยนะครับ วันนี้นะฮะพอดี มีพี่สาวนะครับ คนนี้นะครับแถวบ้านพอดีตกงานนะครับ ตกงานพอดีเลย
เอาตัวหอยเอาหอยขูดออกหอ
แม่นบ่เอื้อยก็ติดตามเบียร์มา
ค่ะค่ะ
โอ้มาตามเบิ่งขนาดเนาะแต่ว่าติดตามเลยรู้ว่าบ่มีผู้ช่วยน่ะมาลองสมัครเบิ่งบ่ครับ
ค่ะก็เลยมาซอยเฮ็ดงานค่ะ
อ๋อเอื้อยสู้บ่ล่ะไหวบ่ล่ะงานหนักเดะนี่
ไหวอยู่จ้ะไหวอยู่จ้ะ
พู้นน่ะมีแต่ของร้านบักหลายเดะเนี่ย
บ่หลายดอก
ไหวบ่น้อ
บ่หลายดอกส่ำนี้
แต่ก่อนเฮ็ดงานหนักบ่ล่ะเอื้อย
ก็ พอๆกันนั่นแหละ
อืมบ่
แต่ก็พอได้อยู่จ้ะ
อืม มื้อนี้พร้อมลุยเลยบ่มื้อนี้
พร้อมพร้อม
โอ้มื้อนี้เบียร์พาลุยเดะ
ได้เลยค่ะได้เลย
เบียร์แบบพอดีเลย ต้องการต้องการผู้ช่วยพอดีเลย
ต้องการผู้ช่วยเลยบ่
เออบังเอิญเอื้อยบังเอิญเอื้อยมานี่รับเลยนี่ ปกตินี่อ่าบ่รับเพราะว่ามีผู้ช่วยอยู่แล้วนะแต่ว่าอันนี้มีผู้ช่วยเลยเอาเอื้อยก่อนอ่าเดี๋ยวทดลองงานกันนะครับแม่ก็สอนงานเอื้อยเพิ่นเด้อนี่
เออสอนสอนงานอะไรแต่ว่ามีหยังมันล้างของเท่านั้นแหละล้างของแล้วก็นั่งเล่นหาหอยามจัดของขึ้นแค่นี้เอาไว้มีหยังหลาย
อืม
ล้างของเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเขามักเลยบ่
ของมาเรียบร้อยมีเรียบร้อยแล้วเออ
มักเรียบร้อยแล้วครับเบียร์เฮ็ดเอง
เจ้าก็แค่มีแต่ล้างของแล้วก็แล้วแล้วก็
ส่ำนี้
เออแค่นี้แล้วก็เก็บ
คัน คันเอื้อยล้างแต่ยามคืนนี่
ไม่เข้าไปล้างเลยแต่จากมาสวยมาสายก็ได้มา
แม่นครับ แม่นครับ
ก็ได้
เพราะว่ามักเบียร์จัดการเองเบิดเลยครับ
เออก็คือสายมากอะประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงมากก็ได้ก็คือมา
อา วันนี้ก็
แต่แม่มีธุระเนาะแต่ก็มาเข้ามานั่งหาแม่ละมาเขาไว้แล้วก็
โชคดีมากๆเลยนะครับก็มี เอฟ ซี แถวบ้านนะครับที่เขาติดตามบ่าวเบียร์นะครับเขาก็เห็นไม่มีคนช่วยนะครับนะ
หุงข้าว ไว้จะห่อเข้าไปเฮาจะขายเลยหั่นนะ
ก็เดินมามาขอทำงานด้วยนะครับมาสมัครงานด้วยนะครับเบียร์ก็เลย
คือเฮาสินักไปแค่ที่ตัวเฮาขายของกันนั่นแหละ
อะให้ทดลองงานก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ
เก็บของขึ้นเก็บของลงเหมือนเฮ็ดตัวนี้แหละตัวขายของก็สบายอยู่
ก็ ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่เหนื่อยเท่าไรนะครับ
ก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปไปเรียกลูกไป
โอ้วันนี้แดดมากเลยเบียร์ก็เลย
โอ้
กางร่มตอนแรกน่ะกางร่มเองนะครับว่าจะล้างเองนะครับบังเอิญมากเลย
หนูเฮ็ดอยู่ไอ้
บังเอิญ
อันนั้นให้ค่ะ
เดี๋ยวจะถามถามชื่อเอื้อยชื่อหยังเกาะครับนี่
เตี้ยค่ะ
เอื้อยเตี้ยเอื้อยเปี้ย
เตี้ย
เตี้ย
ก่อนเราเตาเตี้ยคนก็คือสูงอยู่คือซื้อเตี้ย
ว่า
มันบ่แม่นชื่อหนูดอก <laughs> ชื่อเขาตั้งให้
เออ
อ๋อชื่อเตี้ย
ซื้อพ่อแม่ตั้งให้
บ่แม่นค่ะไอ้หมู่เพื่อนนี่ล่ะ
ฮ้วย อ๋อชื่อเตี้ย
เออ
มันสูงรุ่นเขาโพดเขาเลยตั้งให้ชื่อนี้
สะเทือนเบียร์พู้นเดะนี่เนาะ
เออ
ชื่อเตี้ยสะเทือนเบียร์เลยเดะนี่
เสียน้ำกันวะ
อืม โอเคเดี๋ยวเบียร์ อ่า เดี๋ยวฝึก พี่สาวคนนี้ก่อนนะครับ เบียร์ก็จะล้างช่วยนะครับ แล้วก็จะเตรียม ใส่อ่า ตะกร้านะครับ ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับนะฮะก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์ด้วยนะครับนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ